ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Seminar สองพันสิบ Thailand's Most Admired Brand และ Why We Buy นะครับผม ซึ่งงานนี้นะครับผมจัดโดยนิตยสาร BrandAge ซึ่งนิตยสาร BrandAge เนี่ยได้จัดทำผลการวิจัยนะครับผมเรื่อง Most Admired Brand มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เป็นเวลาเกือบสิบปีครับผม และงานสัมมนาในครั้งนี้ก็จะเป็นการบรรยายผลการวิจัยสำหรับของปี สองพันสิบ ที่เราได้ทำการวิจัยมานะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมลำดับแรกผมขอเรียนเชิญ คุณธนเดช กุลยวน กุลกิติกรนะครับผมบรรณาธิการบริหารนิตยสาร BrandAge ขึ้นกล่าวเปิดงานครับ
สวัสดีครับ ในนามของ นิตยสาร BrandAge นะครับคงต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ สนับสนุนแล้วก็ให้ความสนใจกับกิจกรรมของ BrandAge มาโดยตลอดนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งในต้นปีนะครับที่เริ่มด้วยการสัมมนา Thailand's Most Admired Brand และ Why We Buy นะครับซึ่งเป็นการสัมมนา ในหัวข้อที่เราทำวิจัยในฉบับเดือนมกราคม นะครับ คงเป็นกิจกรรมสำคัญแล้วก็ หลายๆท่าน มีคำถามกลับมาที่ BrandAge หลังจากหนังสือวางแผงไปนะครับว่า กระบวนการในการทำวิจัยเนี่ย เรา process มาอย่างไร นะครับแล้วก็ ผลเนี่ย เป็นที่น่าเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหน นะครับมีกลุ่มตัวอย่างเป็นยังไงบ้างหลังจากหนังสือออกไปเนี่ยมีคำถามมากมายกลับมาที่กองบรรณาธิการ นะครับซึ่ง จะเป็นลักษณะนี้เกือบทุกปีตลอดระยะเวลาสิบปีของงานวิจัย Thailand's Most Admired Brand และ Why We Buy นะครับ วันนี้ก็เลย เราได้เรียนเชิญทาง ดร.ศรีกัญญา มงคลศิรินะครับมาผู้ควบคุมงานวิจัยทั้งหมดนะครับมา พูดถึงกระบวนการในงานวิจัยของเราให้พวกเรา ได้รับรู้แล้วก็ได้รับฟังว่าสิ่งที่ BrandAge ทำมาเนี่ยเราพัฒนารูปแบบงานวิจัยเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่า ปีนี้ก็เป็นลักษณะของการทำงานวิจัยที่เราเปลี่ยนแบบสอบถามใหม่หมดเลย แต่ภายใต้กรอบ แนวคิด แบบเดิมนะครับแต่มีก็จะมีการเพิ่มรายละเอียดมีการเพิ่มเนื้อหาหรือว่ามีการเพิ่ม วิธีการ cross check ในแง่ของผลงานวิจัยเนี่ยในทุกกระบวนการนะเพราะเราตลอดระยะเวลาสิบปีเราเรียนรู้เราทราบปัญหาแล้วก็เรา เข้าใจถึงปัญหาที่เกิดขึ้นและทุกปีที่ทำเนี่ยก็จะมีปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมากมายนะครับมีหลายแบรนด์สอบถามเข้ามาว่าทำไมแบรนด์ของเรา ไม่ได้ Most Admired Brand ทั้งที่ยอดขาย นะครับหรือ Market Share เนี่ย มีมาก เป็นอันดับหนึ่ง นะครับ บางแบรนด์ก็ มีทั้ง Most Admired Brand แล้วก็ มี Market Share ที่สูงขึ้นที่สูงนะครับวันนี้ก็เลยเป็นที่มาของวันนี้ด้วยนะครับแล้วก็กรณีศึกษาที่เรานำมา เป็นเคสสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมีสามเคสนะครับก็มีเคสของวันทูคอ นะครับเคสของ เอเซอร์ นะครับแล้วก็เคสของลีโอ นะครับถามว่าทำไมเราเลือกสามแบรนด์นี้นะครับจริงๆองค์ประกอบหรือว่าแบรนด์ใหญ่ที่สามารถ แซง Most Admired Brand เมื่อปี สองพันสิบเก้า ได้เนี่ยจริงๆมีประมาณอยู่เกือบสิบแบรนด์นะครับที่เรานำเสนอไปนะครับแต่มีแบรนด์หรือว่ามี เจ้าของแบรนด์บางท่านเนี่ย ไม่สะดวกที่จะมาเปิดเผย รายละเอียดนะครับเราก็ทำหน้าที่สื่อแล้วก็ทำหน้าที่มาจัดงาน Seminar ให้ดีที่สุดนะครับก็เลยได้รับเกียรติจากทาง ท่านแรกนะครับที่จะมาพูดต่อจากทางดร.ศรีกัญญา มงคลศิริก็คือ คุณสัญชัย เตียวประเสริฐกุลนะครับท่านเป็น ซี อี โอ ของ บริษัท เอ ไอ เอส นะครับท่านเป็น คนที่ริเริ่มวันทูคอเมื่อสิบปีที่แล้วนะครับอายุของวันทูคอก็ ใกล้เคียงหรือว่าพอๆกับ งานวิจัยชิ้นนี้นะครับหมายถึงว่าระยะเวลาของการสร้างแบรนด์ของวันทูคอนะครับ คุณคุณสัญชัย เตียวประเสริฐกุลนี่เป็นคนที่เริ่มวันทูคอนะครับเดี๋ยวท่านคงมาเล่ารายละเอียดให้ฟังนะครับท่านต่อไปนะวันนี้ได้รับเกียรติมานะครับก็คือคุณวิพิพัฒน์ ปวิระวงศ์วุฒินะครับท่านเป็น Region Head ของบริษัทเอเซอร์คอมพิวเตอร์นะครับตอนนี้ท่านก็นั่งอยู่ที่นี่แล้วด้านหน้านะครับก็คงมาเปิดเผยถึงเคล็ดลับนะครับหรือเทคนิคนะครับที่ ทำให้เอเซอร์วันนี้นะครับนอกจากมี Share of Pocket แล้วเนี่ยยังมี Share of Mind เนี่ยอย่างไรบ้าง นะครับก็เป็นปีแรกนะครับของ ของถ้าผมดู research ย้อนหลังไปเมื่อสิบปีเนี่ย ปีนี้เป็นปีแรกของ Acer นะครับที่ เป็น Most Admired Brand นะครับที่มากกว่าแชมป์เมื่อเก้าปีที่แล้วนะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์หนึ่งนะครับของ การจดจำแบรนด์หรือความน่าเชื่อถือของแบรนด์ต่างๆที่ได้จากงานวิจัยทั้งหมดนี้ไม่ได้มาจาก BrandAge นะครับแต่ทั้งหมดนี้ได้มาจากปากคำของ กลุ่มตัวอย่างที่เราไป ศึกษาหรือว่าทำงานวิจัยเนี่ยประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ตัวอย่าง นะครับเมื่อกี้ วิดีทัศน์ที่ท่านเห็นไป ก่อนหน้านี้ที่เปิด ระหว่างรอท่านผู้ร่วมสัมมนาท่านอื่นๆเนี่ยนะครับก็เป็นกระบวนการหนึ่งของงานวิจัยที่เราทำนะครับนี่ก็เป็นรูปแบบของการพัฒนางานวิจัยนะครับแล้วก็ท่านสุดท้ายนะก็คือคุณชัดชัยวิรัตโยธินนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการสายการตลาดของบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับ คุณชัดชัยปีที่แล้วก็ สร้าง ปรากฏการณ์นะครับ ให้กับงานสัมมนาในงาน Thailand Most Admired Brand เมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็คือทุกคนฟังอย่างใจจดใจจ่อนะครับเพราะท่านเตรียมหรือว่าตั้งใจที่จะมานำเสนอ ในรูปแบบที่ไม่เคยนำเสนอที่อื่นมาก่อนนะครับก็คุณจัดชัยวันนี้คงมาพูดถึงเคล็ดลับอีกนะครับว่าวันนี้ ลีโอนอกจากมี Market Share สูงสุดในตลาดเบียร์ของไทยแล้วเนี่ยนะครับเขาทำยังไง ที่วันนี้เนี่ยขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่ง นะแซง เบียร์สิงห์ ซึ่งอยู่ในค่ายเดียวกัน